มีคนวิจารณ์ว่าพรรคเพื่อไทยกับเรื่องนี้ คล้ายกับคนหวาดไม้เรียว เพราะเคยเจ็บกับเรื่องนิรโทษมาก่อนดังนั้นจึงไม่อยากเสนอในนามของตัวเอง
อืม
มาที่การเมืองดีกว่าเอา เพจขึ้นจอเลย เราจะกลับไปที่ร่างกฎหมายนิรโทษ
จะยังไงต่อ
พูดกันมาเยอะ ประเทศไทยมันต้อง reset กันสักทีหนึ่ง
ค่ะ
ประเทศไทยมันต้องเลิกแล้วต่อกันสักทีหนึ่งประเทศไทยควรจะมีการ ยกร่างกฎหมายเพื่อการนิรโทษกรรมความผิดทางการเมืองในบางมิติ
ค่ะ
เลิกแล้วต่อกัน
อืม
อะไรที่เลิกแล้วต่อกันได้เลิกแล้วต่อกันเถอะ อะไรที่ reset ได้ไม่ขัดต่อหลักการพื้นฐานมันก็ควรจะ reset เถอะ
รีเซ็ตเพื่อให้ประเทศไปต่อ
เพื่อให้ ประเทศมันไปต่อได้
ค่ะ
นี่คือที่มาของการที่พูดกันเยอะเหลือเกินว่าเราจะต้องมีร่างกฎหมายนิรโทษ
ค่ะ
จำได้ว่า ช่วงหาเสียงเลือกตั้ง
ค่ะ
ก็ปี หกหกนี่แหละ
ปีนี้แหละ ไม่ได้ไกลเลย
หลายพรรคการเมือง ก็หาเสียงว่าถ้าได้เป็นรัฐบาล
จะผลักดัน
จะเสนอร่างกฎหมายนิรโทษโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยประกาศว่า
ค่ะ
จะ ผลักดันให้มีการออกกฎหมายนิรโทษในห้ากลุ่มคดี
อยากรู้ไหมคดีอะไร
เช่น
คดีการเมือง คดีเกี่ยวกับการใช้สิทธิเสรีภาพของประชาชน คดีความมั่นคง คดีที่เกิดจากความแตกต่างทางความคิด และคดีที่รัฐสร้างขึ้นมาเองโดยการใช้อำนาจจากการรัฐประหาร
โอเค
ห้าข้อ
โอเคแต่คราวนี้นับถึงวันนี้สามเดือนผ่านไป
ไปถึงไหนคะ เพื่อไทยคะ
สามเดือนผ่านไป รัฐบาลเพื่อไทยเรื่องนี้ถึงไหนอะไรอย่างไรบนจอทีวีณขณะนี้บนจอทีวีณขณะนี้
ขมวดให้เห็น
เราตั้งชื่อเรื่องว่าร่างกฎหมายนิรโทษไปต่อยากทำไมจึงไปต่อยาก เราเริ่มเห็นอาการกระจุยกระจายของพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันเอง ก้าวไกลเข้าใจได้ฉายเดี่ยวจะเสนอร่างนิรโทษในนามพรรคของตัวเอง
ใช่ของพรรคก้าวไกลเขา
สาระเหมือนบ้างต่างบ้างไปจากคนอื่น
ค่ะ
เข้าใจได้เพราะเขาเป็นพรรคฝ่ายค้าน
ถูกต้องค่ะ
แต่ปีกของรัฐบาลปรากฏว่ารวมไทยสร้างชาติประกาศฉายเดี่ยวเสนอร่างกฎหมายนิรโทษในนามพรรค
อ่า
ขณะที่ชาติไทยพัฒนาก็ประกาศจะเสนอร่าง แนะว่าควรจะเสนอร่างนิรโทษในนามของพรรคร่วมรัฐบาล
ในนามพรรคร่วม เป็นของพรรคร่วมไปเลยหนึ่งร่าง
แต่พรรคเพื่อไทย กลับลำ จะไม่เสนอร่างกฎหมายนิรโทษจะเสนอให้มีการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญขึ้นมาศึกษาการนิรโทษ
แต่ ศึกษาเรื่องการนิรโทษเอามาเริ่มนับหนึ่งใหม่
คำถามก็คือทำไมจึงกลับลำ ทำไมจึง ไปเริ่มต้นกันที่ตั้งกรรมาธิการศึกษาทำไมไม่บายพาสทำไมข้ามไปที่ขั้นตอนของการเสนอร่างนิรโทษไปเสียเลย เราจะต่อสายไปที่
คุณสรันทิมสุวรรณนะคะ เป็นสสเลยนะคะ จากพรรคเพื่อไทยในฐานะที่เป็นเลขานุการคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาล พูดง่ายๆคืออยู่ในวิปรัฐบาลนั่นเอง
เป็น
สวัสดีค่ะ คุณสรันคะ
สวัสดีครับคุณสรันฮะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับครับคุณสรันเท่าที่ ย้อนกลับไปอ่านข่าวเก่าๆตั้งแต่ตอนหาเสียงนะพรรคเพื่อไทยก็เคยประกาศว่า ถ้าได้เป็นรัฐบาลจะผลักดันร่างกฎหมายนิรโทษในห้ากลุ่มความผิดนะครับในในห้ากลุ่มคดี ในเวลาต่อมาเมื่อได้เข้ามาเป็นรัฐบาลแรกๆก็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 มีทีท่าว่าจะเสนอร่างกฎหมายนิรโทษแต่เกิดอะไรขึ้นครับ โค้งสุดท้าย กลับเปลี่ยนเปลี่ยนวิธีการ จะมาคิกออฟจากการตั้งการปฏิการวิสามัญศึกษาการนิรโทษก่อน เกิดอะไรขึ้นครับ
ค่ะ เชิญค่ะ
ก็ต้องบอกว่า เราเห็น เรื่องนิรโทษนะครับมีการพูดคุยตั้งแต่ในพรรคในสมาชิกเองรวมถึงผู้สนับสนุนพรรคต่างๆอย่างผมในพื้นที่ก็มีการคุยกัน
อืม อืม
ความเห็นนะครับมันยังมีความแตกต่างหลากหลายและยังไม่ตกผลึกเท่าที่ควรคือทุกคนต้องการที่จะให้เกิดขึ้น
ครับ ครับ ครับ
แต่ก็ต้องบอกว่าคำว่ากฎหมายนิรโทษเนี่ยเราก็เคยโดนโจมตีมาแล้ว
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็จะมีหลายๆท่านที่เป็นห่วงเราไม่ได้ต้องการที่จะปล่อยผ่านแต่เราอยากทำให้มัน
ครับ ครับ
มั่นคงทำให้มันชัดเจนก่อนเพราะว่าอย่างที่บอกครับในอดีตเนี่ยหลายท่านสสที่เป็นอยู่ตอนนี้เองก็
ครับ ครับ ครับ
บอกว่าตอนนั้นน่ะมันก็มีปัญหาหนึ่ง สองสามสี่
อืม
ค่ะ
อีกทั้งสภาพสังคมตอนนี้ครับที่หลายๆพรรคก็ออกมาเสนอร่างหรือว่าแนวคิดในการนิรโทษของตัวเองเนี่ย
ครับ อืม
เราก็เห็นว่าแต่ละพรรคที่เสนอเนี่ยก็ยังมีความแตกต่างกันค่อนข้างมากรวมถึงร่างของ อ่าทางพรรคก้าวไกลเองที่ มีการรับฟังความคิดเห็นเนี่ยเราก็ยังเห็นว่าก็ยังมีประชาชนส
ครั่บ
วนใหญ่หลายคนหลาย
ครับ
ค่ะ
กลุ่มเลยที่มีความเป็นห่วงหรือมีความไม่เห็นด้วย
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเราต้องการที่จะทำให้เรื่องนี้เกิดขึ้นเราจึงมองว่าเราควรจะมาตั้งต้นกันให้ดีก่อน
ครับ
ถ้าเรามีพื้นฐานที่ดีเราถึงจะสามารถต่อยอดไปถึงข้างหน้าได้
ครับ ครับ
ถามว่าทำไมถึงเสนอเป็นกรรมาธิการ อย่างที่เรียนครับว่า เมื่อมีความเห็นที่แตกต่างกันแบบคนละคนละฝั่งเลยก็ค่อนข้างเยอะว่าจะเว้นอะไรไม่เว้นอะไรบางคนอยากให้เว้นข้อนี้บางคนไม่อยากให้เว้นข้อนี้
ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเรามองว่าการตั้งกรรมาธิการแล้วให้ทุกคนเนี่ยนำสิ่งที่ตนเองมองว่าสมควรที่จะอยู่ในกฎหมายนิรโทษเนี่ย
ครับ
มากองกันตรงกลาง
อืมอืม
หาฐานหรือหา standard ที่ทุกคนเนี่ยเห็นตรงกันว่าอย่างน้อยๆสี่ห้าหกข้อนี้คือสิ่งที่ทุกคนเห็นตรงกันว่าควรจะต้องมีในกฎหมาย
ครับ
ส่วนอันที่เห็นแตกต่างครับเราก็จะได้
ครับ ครับ
ศึกษาหาความเห็นรวมกับภาคอื่นๆและรวมกับภาคประชาชนเองหรือผู้เชี่ยวชาญด้านอื่นๆด้วย
ครับ ครับ ครับ
ว่าแต่ละอันมันจะมีปัญหาอะไรหรือไม่
ครับ ครับ
เรามองว่าต้องเป็นอย่างนั้นครับมันถึงจะสามารถผลักดันให้มันเกิดขึ้นได้จริง
ครับ ครับ ครับ
ถ้าตอนนี้ต่างคนต่างเสนอสุดท้ายอาจจะเสนอกันมาสี่ห้าแบบแต่เป็นแบบที่
ครับ
แตกต่างกันไปคนละทิศคนละทาง
ครับ
แล้วอย่างนั้นมันจะไปจบตรงไหนได้
โอเค
เราก็เลยมองว่าขั้นตอนที่เราค่อยๆเริ่มให้ฐานมันแข็งแรงก่อนเนี่ยน่าจะเป็นทางออกที่ดีกว่า
ครับ ครับครับแต่ก็มีอีกหนึ่งมุมมองนะคุณสลันได้สนทนากับคุณวิทยาแก้วพระใดจากพรรครวมไทยสร้างชาติคุณวิทยาแกบอกว่า ไม่ต้องเสียเวลาศึกษาแล้วศึกษากันมาเยอะแล้วศึกษากันมาหลายรอบผลการศึกษาเป็นตั้งๆเลยเหลืออย่างเดียวเหลือการตัดสินใจทางการเมืองเหลือความกล้าหาญทางการเมืองในการที่จะหยิบฉวยเอาผลการศึกษาเยอะแยะมาตัดสินใจมา action เลย นั่นก็คือมุมมองของทางคุณวิทยาคุณสรันเห็นพ้องด้วยไหมครับ
ค่ะ เห็นด้วยไหมคะ
ในแง่ของการที่บอกว่ามีการศึกษา มีการพูดคุยกันมาหลายครั้งเนี่ย อันนี้เราคงปฏิเสธไม่ได้ครับว่ามันมีการพูดกันมาตลอด แล้วก็มีผลการศึกษา
ครับ
มีการศึกษามาหลายครั้ง แต่เราดูในณปัจจุบันนะครับ คือแต่ละครั้งที่ศึกษาหรือแต่ละคนที่เสนอเนี่ย เราเห็นว่ามันก็ยังมีความแตกต่างกันค่อนข้างมาก เรายกตัวอย่างอย่าง
ครับ
ตอนนี้ที่ว่าทางพรรครวมไทยสร้างชาติเอง เขาก็บอกว่าเขาก็จะมีร่างของเขาเสนอ
ครับ
ถ้าเราเอาร่างสมมุติเราเอาร่างของเขากับของพรรคก้าวไกลมาลองดูเทียบกันเนี่ย
ครับ ครับครับ
ค่ะ
ผมเชื่อว่าเราก็จะเห็นความแตกต่างที่ค่อนข้างมาก
โอเค
ที่มันอาจจะมีบางอันที่ไปในทางเดียวกัน
ครับ
แต่มันก็ต้องมีอันที่ไม่เห็นด้วยกันแน่ๆ
ครับ ครับ ครับครับ
ค่ะ
เราต้องการที่จะ อย่างน้อยๆทราบว่าอันที่เราเห็นพ้องต้องกันในคนหมู่มาก ไม่ใช่เฉพาะสสแต่ภาคประชาชนและภาคอื่นๆที่เกี่ยวข้องเนี่ย มันมี ground standard มากน้อยขนาดไหนแล้วหลังจากนั้นนะครับ
ครับ ครับ ครับ
สิ่งที่แตกต่างกันของแต่ละกลุ่มเนี่ย เราจะสามารถอันไหนที่ทำให้เข้ามาร่วมกันได้มากที่สุด
ครับ ครับครับ
เพราะไม่อย่างนั้นอย่างที่บอกครับ ศึกษากันมาเยอะก็จริง แต่การศึกษาแต่ละครั้งร่างแต่ที่แต่ละกลุ่มเสนอมาเนี่ย เราก็เห็นแล้วว่ายังมีคนที่ไม่เห็นด้วย
ครับ
ยังมีคนที่เห็นความแตกต่างกันเนี่ยค่อนข้างเยอะ
ครับ
เราจึงมองว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ
ครับ ครับ ครับ
อย่างน้อยๆถ้าเป็นอันที่ตรงกลางจริงๆว่า
ครับ
ทุกคนเห็นพ้องว่าอย่างน้อยหกข้อนี้เราอยู่ในทุกร่าง
โอเค ครับ
แล้วหลังจากนั้นข้อเจ็ดแปดเก้าเนี่ยเราก็ค่อยมาคุยกันว่าอันไหนเพิ่มได้เพิ่มไม่ได้ใครยอมรับได้มากน้อยขนาดไหน
ครับ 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 ครับครับ ครับครับมีคนเสนออย่างนี้ครับเขาบอกว่าเขาเสนอว่าเพื่อความรวดเร็วใครจะเสนอร่างก็เสนอไปเถอะก็เสนอเข้าไปก่อนแล้วไปรวมร่างกันในสภาทีหลังแล้วไปตกผลึกกันอีกทีในรายละเอียดบางประเด็นในชั้นของกรรมาธิการก็ได้ เพื่อความรวดเร็ววิธีการอย่างนี้มันจะเร็วขึ้นไหม
มันก็จะเร็วขึ้นไหม ค่ะ
สอบ ถ้าเอาตามวิธีการนะครับ คือขั้นตอนมันก็เป็นแบบนั้นอยู่แล้ว เพียงแต่เราเรามองว่าถ้าเรามี ถ้าเรามีเหมือนร่างที่
ครับ
เราทุกคนโอเคกันสมมุติว่าเราเข้าไปในกรรมาธิการ
ครับ
แล้วมีการพูดคุยกัน
ค่ะ
ครับ
เราอาจจะออกมาเป็นร่างของกรรมาธิการ หรืออย่างน้อยๆทุกคนที่จะยื่นร่างเนี่ยรู้ว่า
ครับ ครับ
อันไหนที่คนส่วนมากที่เราคุยกันเนี่ยรับได้
ครับ
แ
ครับ
ค่ะ
ล้วส่วนไหนที่จะเพิ่มขึ้นมาเนี่ยอันนี้เล็กๆน้อยๆ
ครับ ครับ
เราก็จะแยกกันไปทำแล้วถ้ามันผ่านในรับหลักการเข้าไปในวาระสองเราก็จะเหลือข้อที่ให้มาถกกันน้อยลง
ครับ
แต่เรามองว่าถ้าตอนนี้ทุกคนเสนอแบบที่ตัวเองต้องการ สมมุติได้มาสี่ร่างห้าร่าง ทีนี้พอไปในวาระสองนะครับ เราก็ต้องแก้ตามหลักการที่เรารับ ถ้าเรารับเข้าไปเยอะแล้วมันแตกต่างกันมากเนี่ย
ครับ
สุดท้ายถ้ามันเห็นไม่ตรงกันจะแบบคนละฝั่งเลย
ครับ
แล้วเราจะแก้ไปตาม
ครับ ครับ
ตามใครได้บ้าง
ครับโอเค
อันนี้ผมมองว่าใน เรื่องของการปฏิบัติจริงเนี่ย
ครับ
มันก็ใช้เวลาพอๆกัน
ค่ะ
โอเค
อ่ะ
โอเคได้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 คำถาม
รับทราบ
คำถามสุดท้ายครับ มีคนวิจารณ์ว่าพรรคเพื่อไทยกับเรื่องนี้ คล้ายกับคนหวาดไม้เรียว เพราะเคยเจ็บกับเรื่องนิรโทษมาก่อนดังนั้นจึงไม่อยากเสนอในนามของตัวเอง
อืม
จึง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 ใช้กระบวนการการมาธิการวิสามัญมาเขย่ามาอะไรจะมีอะไรแล้วก็ค่อยเสนอกันอีกทีหนึ่งเขาวิจารณ์กันอย่างนี้มันเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่าเหมือนคนหวาดไม้เรียวอะ
เออ หรือของแสลง
จะบอกว่าหวานไม่เรียวคือ ผมมองว่าอันนี้อันนี้ก็คงอยู่ที่แต่ละท่านจะมองแ
ฮ่า
ค่ะ
ต่ในส่วนตัวที่เราคุยกันภายในพรรคเนี่ย
ฮ่าฮ่า ฮ่า
อย่างที่เรียนในตอนต้นนะครับว่า
ครับ
เรามีกลุ่มคนหลายกลุ่มที่สสหลายท่านที่ก็อยู่มาตั้งแต่หลายตั้งแต่เป็นไทยรักไทยเอง
ครับ ครับ ครับ
และได้ผ่านประสบการณ์ต่างๆมากมายมาจนถึงตอนนี้กับสสรุ่น
ครับ ครับ
รุ่นอย่างพวกผมเนี่ยก็คือตอนนั้นน่ะเราอาจจะยังไม่ได้เข้ามาในการเมืองเราอาจจะได้ไม่ได้สัมผัสกับบรรยากาศในตอนนั้นเท่ากับผู้ใหญ่หลายคนที่เขาเป็นห่วง
ครับ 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 โอเค
เรื่องนี้
ค่ะ
เพราะเขาเป็นเขาก็จากประสบการณ์ เขาก็เคยเห็นแล้วว่าการนำเสนอเรื่องบางเรื่องเนี่ยมันสามารถถูกพลิกให้คนเข้าใจผิดนำมาเป็นเรื่องในการโจมตีกันและกันได้
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาถึงต้องการให้มันมีความชัดเจน
อืม
ว่าถ้าเราสามารถทำให้กลุ่มก้อนของคนที่ต้องการเนี่ยสมมุติต้องการทำกฎหมายนิรโทษเนี่ยให้มันมีทิศทางเดียวกันได้มากที่สุด เราก็จะได้สามารถ
อืม
โอเค
ผลักดันไปพร้อมกัน
อ่ะ
โอเค
ได้
อ่ะ เป็นมุมมองของทางฝั่งเพื่อไทย
โอเคโอเคเข้าใจละเข้าใจละกราบขอบพระคุณมากครับคุณสลันขอบพระคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับผม
ค่ะ คุณสรันทิมสุวรรณนะคะ
ครับสวัสดีครับ
จากพรรคเพื่อไทยค่ะ